พระเอกเสกสรร บุญประเสริฐครับพระคุณท่านออกกราบรับใช้บรรดามิตรรักแฟนที่เคารพด้านหน้าเวที ก็ขอฝากกันไปด้วยช่วยกันเชียร์ด้านผลงานการแสดงนะครับจากทีมงานลูกหลานของพระคุณท่าน จากพระเอก เสกสรรบุญประเสริฐ เป็นพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานนะครับออกกราบรับใช้บรรดามิตรรักแฟนที่เคารพด้านหน้าเวที มีความดีกันจะบ้างครับติดต่อเล็กใช้ตรงไปที่ตำบลนครอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท ติดต่อกันง่ายๆครับติดต่อกับคุณพี่ดำรงล้อมลาย และก็รู้จักกันได้ดีนะครับสำหรับคุณพี่ดำรงล้อมลายนะครับ จากพระเอกเสกสรรบุญประเสริฐครับรับบทบาทเป็นเจ้าหงทองในท้องเรื่องอาญาสวรรค์ ยิ่งดึกยิ่งสนุกด้านผลงานการแสดงนะครับในด้านทีมงานของ บุญส่งบุญประเสริฐนะครับพรุ่งนี้ เราทำการแสดงกันอยู่ที่วัดหนองประดุกครับวัดอารีทวีวนาราม และเป็นงาน ร้อยวันนะครับของหลวงพ่อแสวง วงดนตรีปี่พาทย์มอบหน้าที่ให้กับนกน้อยบริการครับผู้บรรเลงรับรองด้านหน้าเวที ฝากกันไปด้วยช่วยกันเชียร์นะครับมีงานครั้งคราวใดติดต่อใช้กราบเรียนเชิญ หรือจะมาขอนำบัตรครับด้านหลังเวทีการแสดง เรามีพร้อมเบอร์โทรและก็ที่อยู่ที่จะมอบให้กับคณะกรรมการคณะเจ้าภาพทุกท่านทุกสถานที่
ชีวิต หงทอง นั่งเป็นทุกข์ เพราะเกิดเป็นลูกกำพร้า ขาดพ่อแม่ น้ำ หมดวาสนา เรานี้ ยังมีพี่เต่า และพี่ตู ผู้มีพระคุณ ของข้า ผมมา ภาคเพียร เรียนวิชา ตำรับตำรา เร็วรี พอเรียนวิชาจบ อย่างงดงาม หลวงพ่อมอบยาม ไว้ให้ แล้วมีคาถา กำกับไว้ สม กับเป็นชาย บ่งชี้ ผมเป็นเด็กดี ที่ใช้ได้ อยู่ใต้ บันได กุฏิ ในนามของข้าพเจ้าเองนั้น ให้นามว่าหงทอง ทุกวันนี้ ข้าพเจ้าหงทองผู้น้อยพิทุกกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ แต่หงทองนี้มีพี่ชายอีกสองคน ชื่อว่าพี่เต่าและก็พี่ตุ่น ทุกครั้งที่เราหงทองผู้นี้ถามเรื่องพ่อกับแม่ พี่เต่าพี่ตุ่นได้บอกกับหงทองเอาไว้ว่า พ่อแม่ของหงทองนั้นไม่เคยรู้จัก แต่เมื่อเช้าที่หงทองเดินทางเข้าไปในเมืองขององค์พระมหากษัตริย์เพชรรัตน์ ภายในเมืองขององค์พระมหากษัตริย์เพชรรัตน์นั้น เขาปิดป้ายหมายประกาศกันตัวโตๆเลยว่าเขาต้องการคนดีมีฝีไม้ลายมือ เพื่อตามจับพญากาแดง ถ้าหากแม้ว่าใครก็แล้วแต่ที่จับพญากาแดงได้ จะมอบเมืองกึ่งครึ่งพระนครนั้น ให้กับเรา วันนี้เราร่ำเรียนวิชาจบแล้วจะขอเดินทางเข้าไปในเมืองขององค์พระมหากษัตริย์เพชรรัตน์ แต่ก่อนที่เราจะไปครั้งนี้ เราจะไปชวนพี่เราทั้งสองคนคือพี่เต่าและพี่ตุ่นเนี่ย เดินทางเข้าไปในเมืองด้วยจะดีกว่า ด้วยความร้อนใจ ไม่อยู่ช้า ไม่อยู่ช้า ตัวข้านี้ หมายเข้ามา ไม่รอเรีย วันนี้แน่